รื่องของนโยบายที่ทางรัฐบาลส่งเสริมให้เป็นนโยบายเชิงรุกเลยนะคะในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการลดฝุ่นควัน PM สองจุดห้า ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้เป็นประธานคิกออฟขับรถไถกลบตอซังข้าวที่บ้านแม่เตาไหอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ลดฝุ่นควัน PM สองจุดห้า จากการเผาค่ะ นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานไถกลบตอซังข้าวที่บ้านเตาไหตำบลทุ่งรวงทองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งขึ้นขับรถไถไถกลบตอซังพร้อมกันทั่วประเทศอีกเจ็ดสิบสองจังหวัดโดยมีการลิงก์สัญญาณถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมและ Facebook พร้อมกันทั้งเจ็ดสิบสองจังหวัดและหว่านปอเทืองบนที่นาสิบไร่เพื่อหยุดเผาในพื้นที่เกษตรกรรมลด PM สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเป็นประจำทุกปีโดยมีกรมพัฒนาที่ดินเป็นแม่งานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมเพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาวัสดุทางการเกษตรลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพของประชาชนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศค่ะ
ทางด้านของนายเจริญพิมพ์ขานค่ะเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ได้เผยว่าเชียงใหม่มีพื้นที่ปลูกข้าวนาปี ห้าแสนห้าหมื่น ไร่ เมื่อเก็บเกี่ยวและไถกลบไปแล้วค่ะก็จะไปปลูกหอมแดงหอมหัวใหญ่และกระเทียมผักกาดและข้าวโพดเป็นพืชหน้าแล้งปีนี้ค่ะมีการไถกลบไปแล้ว สองแสนสามหมื่น ไร่มีเศษวัสดุจากการเกษตรจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสน ตัน ซังข้าวโพดค่ะมีมากที่สุดรองลงมาก็เป็นฟางข้าวแต่ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นได้ค่ะทั้งเป็นอาหารสัตว์คุมแปลงปลูกหอมแดงกระเทียมหอมหัวใหญ่ทำปุ๋ยที่เหลือค่ะก็ปล่อยให้วัวควายกินและย่ำและก็ย่อยสลายไปในแปลงทั้งนี้ค่ะก็เชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์หมอกควันดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ